ผมนายในร้อยปาราเมศ นายรบชั้นปีที่ 1กองควาย3เลขที่ 23 ครับ หมู่หนึ่ง ปรับรูปขบวนหมู่แถวตอน ปฏิบัติ หมู่หนึ่ง ขานตำแหน่ง
ขานตำแหน่ง
หนึ่งผู้บังคับหมู่
สองหัวหน้าชุดยิงกอ
สามคนยิงปืนเล็กกลชุดยิงกอ
สี่คนยิงก็ยิงระเบิดขนาด 40 เมตรชุดยิงกอ
ห้าคนปืนเล็กชุดยิงกอ
หกคนปืนเล็กชุดยิงกอ
เจ็ดหัวหน้าชุดยิงขอ แปดคนยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรชุดยิงขอ
เก้า ปืนเล็กกลชุดยิงขอ
10 คนปืนเล็กชุดยิงขอ
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ปรับรูปขบวนแถวหน้ากระดาน ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
สี่คนยิงระเบิดลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรชุดยิงกอ
ยิงขอ เอาเจ้า
หก คนปืนเล็กกลยิงกอ
เจ็ด หัวหน้าชุดยิงขอ แปด คนปืนเล็กกล เก้า คนยิงก็ยิงระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรชุดยิงขอ
10 คนปืนเล็กยิงขอ
11 คนปืนเล็กยิงขอ
หมู่หนึ่ง ขานตำแหน่ง หนึ่งผู้บังคับหมู่
สองหัวหน้าชุดยิงกอ
สามคนยิงปืนเล็กกลชุดยิงกอ
สี่คนยิงเครื่องยิงระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรชุดยิงกอ
ห้าคนปืนเล็กชุดยิงกอ
หกคนปืนเล็กชุดยิงกอ
เจ็ดหัวหน้าชุดยิงขอ แปดคนยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรชุดยิงขอ
เก้าคนปืนเล็กกลชุดยิงขอ
10 คนปืนเล็กชุดยิงขอ
11 คนปืนเล็กชุดยิงขอ